สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเขาแล้ว ประยุทธ์เหลือตัวคนเดียว ขนาดคนในรัฐบาลยังนินทากันเอง ระบบแบบนี้สะท้อนถึงความห่วยแตก ท่านผู้นำประกาศรวบอำนาจจากรัฐมนตรีและหน่วยงานต่างๆ มาอยู่ภายใต้ Single Command สั่งการโดยตรง เหมือนประกาศว่านี่เป็นมาตรการสุดท้าย เป็นระบบข้ามาคนเดียว สามารถจัดการวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า กะเอาให้อยู่หมัด เออ อำนาจหน้าที่นั้นมากับความรับผิดชอบนะคุณท่าน ความล้มเหลวที่ผ่านมายังไม่มีใครแอนอก ยื่นหน้ามารับผิดชอบแม้แต่รายเดียว การรวบอำนาจสะท้อนให้เห็นว่าระบบสบค ที่ท่านผู้นำนั่งหัวโต๊ะ กินรวบอำนาจรัฐมนตรีรอบแรกนั้นไม่ได้ผลตามที่ต้องการ ยังมีขั้นตอนเยอะ ที่สำคัญเป็นเหมือนระบบที่มีแพะรองรับความล้มเหลว ระบบสบคที่กันไม่ให้รัฐมนตรีสาธารณสุขเข้าร่วม ทั้งๆที่เป็นงานรับผิดชอบโดยตรงนั้นถือว่าเป็นความพิกลพิการ พิสดารของระบบ เมื่อไม่ได้เรื่องรัฐมนตรีก็รับเละ ถึงรัฐมนตรีไหนก็ไม่รู้ทนไม่ได้ ต้องไปนินทาคุณท่านผู้นำ จนเจ้าตัวได้ยินอดรนทนไม่ได้ ต้องมาคำรามเตือนในที่ประชุมครม.ว่าอย่าทำอีก จนตัวเองทนไม่ได้บ้าง และนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่คนร่วมครม.เดียวกัน ก็ไม่ยอมรับผลงาน ท่านผู้นำได้ใช้อำนาจสารพัดกับการประกาศภาวะฉุกเฉิน อ้างว่าเพื่อจัดการโควิด สิบเก้า แต่ผลพลอยได้ หรือเจตนาที่แท้จริงก็คือ การรวบอำนาจเต็มที่ ใช้เพื่อสกัดการชุมนุมประท้วง ขับไล่รัฐบาล ที่ไม่มีผลงานโดดเด่นอะไร ที่อยู่ยาวกว่าแล้ว เจ็ด ปี การใช้ประกาศภาวะฉุกเฉินซึ่งมีอำนาจล้นสั่งการอะไรได้เต็มที่ ก็เอาไม่อยู่ เพราะไม่ได้บริหารจัดการงานตามสภาวะฉุกเฉิน มีแต่อำนาจซึ่งไม่เหมาะกับคนที่มีความฝังใจ กับระบบบริหารแบบราชการ ต่างจากเอกชนซึ่งมีขั้นตอนน้อยกว่ามาก นี่เป็นระบบที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่วยแตก ไม่รับผิดชอบอะไร ดีแต่จะเอาหน้า ยื่นหน้ารับคำชม สรรเสริญเยินยอ โดยเฉพาะจากพวกติ่งใต้ตมลุ่มหลงงมงายอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทำให้คนถูกเยินยอเหลิง นึกว่าเป็นเทวดาไม่ใช่คนเดินดิน การรวบอำนาจรอบแรกผ่านสบคและรอบที่สองแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจแรงกล้า ในการกุมอำนาจจะสั่งการแต่ผู้เดียว ลักษณะรูปแบบการบริหารอย่างนี้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภาวะวิกฤต สามารถจัดการอย่างรวดเร็วรัดขั้นตอนทุกอย่าง แต่ระบบเช่นนี้ต้องเป็นผู้นำที่มีความฉลาด สติปัญญาอารมณ์สมบูรณ์ไม่ใช่สักแต่ว่าจะบ้าอำนาจอย่างเดียว ความรู้ไหวพริบ ความคิดมันสมองไม่พร้อมกับงาน บ้านนี้เมืองนี้เคยมีผู้นำบ้าอำนาจหลงตัวเองไม่ฟังใคร ทำผิดก็ไม่รับผิดชอบ เห็นประชาชนเป็นเหยื่อรองรับความผิดพลาด เป็นนักหาแพะรับบาปชั้นเลิศ ผู้นำในระบอบนี้ต้องใจกว้าง ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วสรุปผลให้ดีที่สุดเพื่อประกอบกับการตัดสินใจ สั่งการด้วยความรอบคอบ พร้อมรับผิดชอบต้องไม่เป็นคนขี้อิจฉาตาร้อน เห็นใครมีความคิดดีเด่นกว่าตัวเองและยอมรับไม่ได้ จ้องเขม่น ผู้นำฉลาดต้องให้เครดิตคนเก่ง ไม่เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น ไม่เอาคนเฉลีย ลิ้นกระดาษทราย น้ำลายเคลือบผิวมาแวดล้อมรับฟังแต่เสียงชื่นชม ยุคนี้คนบริหารบ้านเมืองคุณสมบัติอย่างนี้มีหรือไม่ ในบ้านเรา การจัดการวิกฤตโควิด สิบเก้า มีแต่เสียงร้องเอะอะมาเทิง สั่งนั่นห้ามนี่ นี่ก็ระบาดรอบที่สามยังไม่เคยได้ยินใคร สั่งให้จัดงบเร่งด่วนเพื่องานสาธารณสุข มีแต่เสียงโอดครวญจากโรงพยาบาลรัฐถึงความขาดแคลน อุปกรณ์สารพัดต้องขอรับบริจาค เสียงคร่ำครวญเหมือนเป็นเสียงประจานความล้มเหลวของใคร หรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ แต่ไม่ยอมจัดการให้ ปล่อยให้ความบกพร่องล้มเหลว เป็นตัวบ่อนทำลาย ระบบงานและความตั้งใจของหน่วยงานรักษาพยาบาล แค่นี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความห่วยแตก ทั้งๆที่หลักการศึกสงครามต้องให้มีความพร้อม ที่จะไปรบกับศัตรู ขาดแคลนเท่ากับเสี่ยงกับความพ่ายแพ้ และโควิด สิบเก้า เป็นศัตรูที่มองไม่เห็น เลือกโจมตีทุกคนไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐียากดีมีจนคนยากไร้ ระบบ single command หรือข้ามาคนเดียว จากนี้ไปประชาชนต้องเฝ้าดูทุกระยะว่าได้เรื่องสมราคาหรือไม่ มีอำนาจแต่ไม่ใช้หรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่ต่างจากลิงได้สากกระเบือไปแล้ว ตำส้มตำไม่เป็น ได้แต่ถือสากร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก อวดเก่งไปตามเรื่อง การที่ท่านผู้นำยั่วรัฐมนตรีคนนินทาก็เป็นเรื่องที่แปลก คนนินทาตั้งไกลดันได้ยิน แถมยังสวนกลับ แต่เสียงชาวบ้านก่นด่าคร่ำครวญทุกข์ยากทั้งแผ่นดิน กลับไม่ได้เข้ารูหูท่านผู้นำบ้างหรืออย่างไร โดยเฉพาะเสียงเรียกร้องให้ออกไปเถอะ จะดันทุรังตะบี้ตะบันขอรักชาติแต่ผู้เดียว ทำงานอยู่ต่อไป แม้จะไม่ได้เรื่องสมราคาคุยอย่างไร ก็ยังมองตัวเองว่าเป็นคนที่ประเทศไทย จะขาดเสียไม่ได้เช่นนั้นหรือ ช่วงนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านออกมาส่งเสียงขับไล่อีกรอบอย่างไม่เกรงใจ แต่คงทำอะไรท่านผู้นำไม่ได้ เพราะเสียงนินทาของรัฐมนตรีก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้ว ว่าผลงานไม่เอาไหนทั้งเรื่อง การบริหารเศรษฐกิจ ซึ่งยังตายซากหลังจากแจกเงินแล้วหลายรอบ ในโลกนี้จะมีอะไรง่ายกว่าการเอาเงินของคนอื่นมาแจกโดยไม่รับผิดชอบ ล่าสุดก็ไปประชุมร่วมกับองค์กรเอกชน เพราะทนไม่ได้กับเสียงรุกเร้าว่าเอกชนขอมีส่วนร่วม เพราะที่ผ่านมาผลงานของรัฐบาลนั้นไม่ได้ระดับที่น่าพอใจ ถ้าทำดีจริงแล้วคงไม่มีการระบาดรอบสองและสาม เพราะความบกพร่องไม่เอาไหนในภาครัฐ ประชุมไปแล้วก็มีการตั้งกรรมการสองคณะ ซึ่งจะถูกใจเอกชนหรือได้ผลหรือไม่ เพราะภาครัฐยังคงให้คนของตัวเองและข้าราชการมีอำนาจสั่งการ แต่ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะโควิด สิบเก้า ไม่ใส่ใจว่าจะมีกรรมการกี่ชุดมาเล่นงาน ทุกวันนี้โควิด สิบเก้า ก็แตกตัวกลายพันธุ์ไปหลายชนิด ล่าสุดสายพันธุ์เบงกอลนั้นร้ายกาจ น่ากลัวกว่าสายพันธุ์อินเดียเสียอีก แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือระบบแบบไทยๆ รวบอำนาจสุดยอดอย่างนี้แล้ว จะตั้งรับกับสถานการณ์ได้หรือไม่ แพ้ที่เคยหาได้คงใกล้จะหมดแล้ว ท่านผู้นำเตรียมหาเพิ่มก็แล้วกัน คราวนี้จะเป็นใคร มาจากภาคเอกชนหรือไม่ ต้องรอดูประสิทธิภาพการทำงานร่วม ที่แน่ชัดก็คือคงไม่มีใคร รับผิดชอบกับความล้มเหลวอีกเช่นเคย ถึงเวลาลุกฮือแล้ว ยกระดับไล่ประยุทธ์ ระดมสสนักวิชาการร่วมด้วย เย้ยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ถูกเขี่ยก่อนยุบสภาแน่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้ เฟซบุ๊กไลฟ์ Peace Talk ถึงการจัดอภิปรายของคณะสามัคคีประชาชนในช่วงยก สาม วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม ตอนหนึ่งว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอรวบอำนาจจากกฎหมายทั้ง สามสิบเอ็ด ฉบับมาไว้ที่คนเดียว เท่ากับเป็นการยึดอำนาจจากครม.และไม่มีรัฐมนตรีคนใดคัดค้าน เปรียบเหมือนเป็นการรัฐประหารรูปแบบใหม่ สะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์มีความคิดแยบยลในการรวบอำนาจ จึงดูแคลนคนนี้ไม่ได้ หากไม่แน่จริงคงจะไม่อยู่มาได้ถึง เจ็ด ปี ทั้งที่การทำงานไม่ได้สำเร็จสักเรื่องเลยการรวบอำนาจล่าสุดของพลเอกประยุทธ์เท่ากับทำให้สถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แม้ไม่มีทหารออกมาบนถนนก็ตาม สะท้อนให้เห็นถึงการปกครองของระบอบประยุทธ์ได้ชัดเจนว่า ต้องการให้อำนาจทั้งปวงอยู่ที่คนคนเดียว ประยุทธ์เปรียบเป็นองค์รัฐาธิปัตย์อีกแบบหนึ่ง ที่ได้อำนาจต่อเนื่องมาจากการรัฐประหาร นายจตุพรกล่าวว่าการบริหารที่ดีต้องเฉลี่ยอำนาจไปอยู่ที่ครม.รับผิดชอบ ระบบคนคนเดียวจะเชื่อมั่นได้อย่างไร เพราะเมื่อรัฐประหารมีอำนาจคนเดียวแล้ว ยังไม่มีความสามารถในการบริหารและตระบัดสัตย์คำมั่นสัญญา โดยสิ่งที่รับปากจะปฏิรูปทั้งหลายมาไม่เคยทำได้สักเรื่องเดียว สัญญาจะแก้รัฐธรรมนูญก็ตระบัดสัตย์และสุดท้ายกลับไปลงที่ต้องการสืบทอดอำนาจให้ยาวนานอีกตามเดิม ผมขอบอกไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่าวันหนึ่งต้องถูกเขี่ยทิ้งแน่นอนอยู่แล้ว การยึดอำนาจในกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับบอกได้อย่างดีและชัดเจนแล้ว อีกทั้งพรรคภูมิใจไทยที่กลุ่มหมอไม่ทนออกมาไล่นั้นไม่รู้หรือว่าใครอยู่เบื้องหลังดังนั้น สองพรรคการเมืองนี้ต้องถูกถีบออกก่อนยุบสภาอยู่แล้ว เพราะภายใต้ระบอบประยุทธ์นั้นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายแทบไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่พรรคเหล่านี้ตระบัดสัตย์ต่อประชาชนไปเข้าร่วม การถูกยึดอำนาจในกฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับยังไม่รู้สึกอะไรอีกหรือ และยังต้องการอยู่เพื่ออำนาจรัฐบาลเท่านั้นหรืออย่างไร นายจตุพรกล่าวว่าคณะสามัคคีประชาชนจึงต้องขับเคลื่อนไม่ให้พลเอกประยุทธ์ทำงานอีก เพราะทำอะไรสำเร็จไม่ได้สักเรื่อง ตลอด เจ็ด ปี เป็นการรวบอำนาจ สามสิบเอ็ด ฉบับ จะอ้างว่าไม่มีอำนาจอย่างนั้นหรือ จึงแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วเมื่อยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอำนาจเต็มยังทำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นจึงต้องไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกไป เพราะไม่สมควรให้เป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยอีกต่อไป แม้แต่เพียงวันเดียว ทางนี้การไล่ประยุทธ์ในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมนี้จะแบ่งเป็นสองภาค โดยภาคบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น จะมีหมู่มิตรคณะสามัคคีประชาชนไทยไม่ทน เปิดเวทีปราศัย ส่วนภาคสองเป็นช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไป จะเป็นเวทีแขกรับเชิญทั้งนักการเมือง และนักวิชาการเข้ามาร่วมด้วย อาทิ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นายวันมูฮัมหมัดนอมทา หัวหน้าพรรคประชาชาติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรคเพื่อไทย นายพิชัย นริพพันธ์ รองหัวหน้าเพื่อไทย ฝ่ายเศรษฐกิจ นายประภัสร์จงสงวน พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง วิโรจน์ลักขณาอดิศร สสพรรคก้าวไกล รวมทั้งนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือเต้พระรามเจ็ด สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ และมีอีกหลายคนต้องติดตามกัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม